ในอดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะมีพระภิกษุสองพี่น้องผู้มีปัญญายิ่ง พี่ชายชื่อว่าพระโสธนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนบรรลุพระอรหันต์ ส่วนน้องชายคือพระกัปปิละเป็นผู้มีวาทศิลป์พูดเก่งสอนธรรมะเก่งมีลูกศิษย์มากเพราะมักสอนธรรมให้ถูกใจผู้ฟังมากกว่าจะถูกต้องตามธรรมวินัย พระกัปปิละเริ่มบิดเบือนพระธรรมสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามกลับบอกว่าทำได้สิ่งที่ควรปฏิบัติกลับบอกว่าไม่จำเป็นเพื่อหวังลาภยศและการสรรเสริญ ลูกศิษย์ของพระกัปปิละแม้ตั้งใจฟังธรรมแต่กลับได้รับมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดทางธรรมไม่สามารถบรรลุธรรมเพราะเดินทางผิดตั้งแต่ต้น พระโสธนาผู้พี่เห็นว่าน้องชายหลงทางจึงตักเตือนด้วยเมตตาและสุจริตธรรม แต่พระกัปปิละไม่เพียงไม่ฟังมารดาและน้องสาวของพระกัปปิละกลับเข้าข้างพระกัปปิละอย่างลำเอียงร่วมกันด่าว่าพระโสธนะและกล่าววาจาหยาบใส่พระภิกษุผู้มีศีลที่มาตักเตือนว่าพระกัปปิละสอนธรรมผิดวาจานั้นเป็นการหมิ่นประมาทพระอรหันต์และผู้มีศีลผู้หวังดีด้วยเจตนาเข้าข้างผิดด่าคนดีจึงเป็นวจีกรรมหนัก พระกัปปิละตายไปตกนรกอเวจีส่วนแม่และน้องสาวของพระกัปปิละตายไปตกนรกเช่นกันเพราะวจีกรรมที่เข้าข้างผิดและด่าผู้มีศีล พระกัปปิละอยู่ในนรกอเวจีนานหนึ่งพุทธันดรตั้งแต่ศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะจนถึงศาสนาพระพุทธเจ้าโคตมะ เมื่อพ้นจากนรกพระกัปปิละมาเกิดใหม่เป็นปลาทองในแม่น้ำอจิรบดีลำตัวยาวใหญ่มาก เกล็ดของปลาเป็นสีทองอรามเพราะในอดีตเคยสรรเสริญพระพุทธเจ้าแต่ปากของปลานั้นเหม็นรุนแรงมากเพราะกรรมที่เคยด่าว่าพระอรหันต์พระภิกษุและผู้มีศีลชาวประมงจับปลาได้โดยบังเอิญพอปลาอยู่บนเรือกลิ่นปากกระจายทั่วแม่น้ำผู้คนในเมืองเหม็นจนแทบทนไม่ไหวพระราชาทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเพราะเขาเคยสรรเสริญพระพุทธเจ้าจึงได้กายสีทองแต่เพราะเขาเคยกล่าววาจาหยาบต่อพระอรหันต์พระภิกษุและผู้มีศีลเขาจึงได้ปากที่เหม็นรุนแรงเมื่อปลาได้ยินความจริงก็สะเทือนใจอย่างหนักกระโจนขึ้นแล้วเอาหัวฟาดกับไม้เรือตายในทันทีแต่กรรมยังไม่หมดเมื่อตายแล้วก็กลับไปตกสู่นรกอเวจีอีกครั้งข้อธรรมเตือนใจ หนึ่ง ปากที่กล่าวร้ายพระอรหันต์และผู้มีศีลผู้หวังดีเป็นวจีกรรมหนักให้ผลแรงแม้ข้ามภพข้ามชาติ สอง อย่าด่าคนที่มาตักเตือนแม้เขาจะพูดตรงหรือแรงถ้าเขาพูดด้วยธรรมฟังให้ได้นั่นคือบุญ สาม อย่าบิดเบือนธรรมเพื่อเอาใจคนฟัง เพราะนั่นคือการทำลายศาสนาและทำลายตนเอง สี่ กรรมไม่เคยลืมใคร แม้ผ่านไปหนึ่งพุทธันดรก็ยังให้ผลเสมอ